สวัสดีครับ ยามเย็นๆนะครับวันนี้ เวลาเหลือนิดหน่อยนะครับ กลับมาที่ป่ากฐินเดิมนะครับ คลิป หนึ่งที่ผม เดินถ่ายแล้วผมมาเจอมิ้ม เกาะใหม่นะครับ มีคลิป ที่ผ่านมานะครับอันนี้ เป็นมิ้มรังนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เป็นรังแล้วนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ มองไปเห็นหัวน้ำนะครับ ปิดตาเลยนะครับ เวลาผ่านไปเป็น น่าจะเป็นเดือนอยู่นะครับ เป่าควันใส่ อ๋อนะครับ รังแก่ไปมากนะครับ จากวันนั้นที่บิน คิดว่าออกขี้เยี่ยวนะครับแต่มันมาเกาะใหม่นะครับ จุดนี้ เป่าควันใส่ไปแล้วนะครับ โอ้หัวน้ำปิดตาสวยนะครับ ต้องขอนะครับรังนี้ ปล่อยทิ้งไว้ไม่มีใครเห็นนะครับรอยคนเดินเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ น่าจะเข้ามาหาผึ้งนะครับ เคยได้ผึ้งหลวงในป่านี้ไปรังหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีน้ำนะครับ กลับมาเจอมิ้ม รังเก่าแบบนี้ก็ สบายไปนะครับ เดี๋ยวไปดูรังข้างนอกนี้นะครับ รอบนั้นที่มา มิ้มรังใหญ่แล้วไม่มีน้ำนะครับ น่าจะเป็นคลิปเดียวกันกับ รังนี้นะครับ ไม่รู้ได้ตัดลงหรือเปล่าวะ ไม่ได้ตัดลงหรือเปล่า คิดไปคิดมาสงสัยไม่ได้ตัดลงนะครับคลิปที่ มิมรังนี้มาเกาะตอนมาเกาะใหม่ๆนะครับ
ตัดลงไปคลิปเดียว
เดี๋ยวเสร็จรังนี้เดี๋ยวออกไปดูรังข้างนอกนะครับแต่รังนั้นน่าจะล้างไปแล้วนะครับ มันนานแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนั้นมันก็แก่มากแล้วนะครับ ต่อพันเยอะหน่อยนะครับ รอ กันไว้ก่อนนะ เกาะกิ่งกระถินเก่านะครับ
แห้ง โอ้
เหนียว อย่างมือบวม เนี่ยครับเวลาเหลือตอนเย็นนะครับ4 โมงกว่าแล้วนะครับ4 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนก็เลย กลับมาดูที่เก่านะครับ ป่านี้เข้ามาหลายรอบแล้วนะ นี่ครับมาแล้ว หัวน้ำปิดตาครับ สวยงาม ก็ออก เรียบร้อยครับ ขอ ทั้งรังเอาทั้งรังนะครับรังนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดูอีกรังข้างนอกว่า หายหรือร้างไปยังนะครับ สวัสดีครับ มาดูรังเดิมนะครับ ที่ว่าไม่มีน้ำตอนนั้นนะครับ รอบนี้ มาดูใหม่นะครับ โอ้มีลุ้นหัวน้ำปิดตาไว้แล้ว รังนี้ที่ถ่ายไปนะครับแล้วไม่มีหัวน้ำนะครับ เดี๋ยวมาลองเป่าควันดูนะครับว่ามันจะมีน้ำไหมหรือเปล่านะครับ เพราะรังที่เราออกมาเมื่อกี้มันมีน้ำนะครับ มีลุ้นหัวน้ำปิดตาวะ เหมือนจะมองเห็นหัวน้ำ นั่นไง นั่นไงเนียนกริบ
โอ้โหเนียนกริบ
เนียนกริบ เอาแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเอาไว้ก่อน เฮ้ยมันทำน้ำต่อ นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนั้นจากวันนั้นที่ไม่มีน้ำครับฟอครับ วันนี้มาปิดตาครับเนียนกริบเลยครับ อันนี้น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับคลิป ที่แล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่า กี่วันนะครับ
เดี๋ยวค่อยขึ้นภาพไปดู เดี๋ยวค่อยขึ้นไอ้
เดี๋ยวผมเอาคลิปเก่ามาแปะให้ดูนะครับ เหมือนจะไม่มีอ่ะ แห้งเลย ใช่ไหม โอ้โหไม่มีน้ำครับคุณผู้ชมครับ รังเดียวกันนะครับยังอยู่ด้วยนะครับ แต่รอบนี้มาน้ำเต็มนะครับปิดตาสวยเลยนะครับ โอ้โห แจ่มว้าวเลยนะครับแบบนี้ ขอนะครับ เดี๋ยวเราขอแต่หัวน้ำนะครับรังนี้ นะครับเดี๋ยวรอน้องตัดก่อนนะครับ
ใหญ่ครับหนักมาก
โอ้โหหนักมากครับ เดี๋ยวเขย่าตัวออกนะครับเอาแต่น้ำนะครับรังไม่เอานะครับอันนี้แก่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าถังด้วย
เอา
ตัวออก นี่ครับมาเจอไว้ตอนนั้นไม่มีน้ำนะครับไม่มีเลยนะครับ วันนี้กลับมาดูอีกทีนะครับมาลองดูไม่คิดว่าจะมีนะครับ มีเฉยเลยนะครับโอ้โหหัวน้ำก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ ใหญ่มากครับ เราตัดรังมาไว้ที่เดิมนะครับ เอาแต่หัวน้ำนะครับ
วางไว้นะ
นี่ครับ รังนะครับ เอาวางไว้ ใกล้ๆที่เดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมาเกาะอยู่ต่อนะครับ
เอาตัวอ่อนมาไป
พอถอดตัวอ่อนหมดก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นี่ครับหนักมากนะครับ
โอ้แขนนี่
โอ้ยมี 5-6 ขีดได้นะครับ หนักมากครับ ไปครับ หมดแล้วนะครับที่ดูไว้ วันนี้เวลาน้อยนะครับ นี่อาจจะคลิปนี้อาจจะต้องจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับให้ด้วยนะครับ นี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ